ได้ไอติมมาฝากขอบคุณค่ะพี่รุ่งเร็วพี่รุ่ง แล้วพี่รุ่ง โอ้จะได้กินไหมนี่ โอ้ยพ่อได้กินบ้างไหมนี่ ดูลูกๆค่ะอ่ะแม่แกบอกว่าขอบ้าง โอ้ดูลูกๆตามจะได้กินนี่ ลูกๆตามแล้วจะได้กินไหม ลูกๆตามแล้วจะได้กินไหมเนาะ อ่ะออนออนพอแล้ว พอจะได้กินไหมนี่ อืมนานนานนาน ดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจค่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนพ่อได้อะไรมาฝากเร็วนั่งลงเร็วใครจะได้กิน
สวัสดีครับก่อน เร็ว เร็ว
ดูดูค่ะแม่แม่ดูลูกๆเร็ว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 
สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็ว
เอาเร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
เร็ว
เร็ว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก่อน
ได้ไอติมมาฝากขอบคุณค่ะพี่รุ่งเร็วพี่รุ่ง เร็วพี่รุ่ง พ่อบังกล้องหมดเลย
สวัสดีครับก่อนเร็ว
พี่รุ่งสวัสดีค่ะก่อนพี่รุ่ง แม่แก้วบอกว่ากินด้วย แม่แก้วบอกว่ากินด้วยค่ะ
เอาเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยว
โอ้ยจะได้กินไหมนี่ โอ้ย อ่ะนั่งลงน้องดวงนั่งลงค่ะน้องดวง
นั่งลงกันนั่งลงกัน
น้องดวงนั่งลงค่ะน้องดวง ดวง เออยิงดวง นั่งลงนั่งลงดีๆเดี๋ยวพ่อไม่ป้อนนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงค่ะเร็ว
นั่งลงนั่งลงกันสวัสดีครับสวยกันนี่นี่นี่สวัสดีครับกัน
สวัสดีค่ะก่อน
เร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว นั่น ดวงไปแล้ว
ดวงไปแล้วเอาแบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยว
น้องดูว่าพี่ลุงไม่เห็นหวัดดีเลย โอ้ยไอติม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
พี่ลุงหวัดดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
พี่ลุงหวัดดีค่ะก่อน
เร็วสวัสดีครับก่อนนี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยเร็ว เร็ว
นั่น
เร็วสวัสดีครับก่อนจ้าสวย
ขอขอขออาจารย์ก่อนนั่งลงดีๆพี่ลุง
จ้าสวยเออสวัสดีครับสวยนี่ เร็ว
อ่ะพ่อต้องทำสั่งได้สิอ่ะเออนั่นนั่นนั่นเลย
เออ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อแกะก่อนแกะไม่ทันลูกๆเลยทีนี้พ่อล้วน ไม่ทันใจลูกๆเลยทีนี้ โอ้ยพ่อได้กินบ้างไหมนี่ ดูลูกๆค่ะอ่ะแม่แก้วบอกว่าขอบ้าง แม่แก้วก็อยากกินด้วย ดู
โอ้โอ้
ดู
โอ้ โอ้
อ่ะให้นั่งก่อนพ่อล้วน พ่อยืนนิ่งๆเลยว่าเขาจะขยับตามพ่อไหม
สวัสดีค่ะสวยก่อน
สวัสดีค่ะ
นั่งนั่ง ดวง นั่งไม่ทันไม่ทันใจกลัวไม่ได้กิน พอแล้วอันนี้ พอกินมั้ง
อันนี้พ่อกินมา
พอแล้ว
พ่อขออันนี้อันนี้คือพ่อขอนะลูกนะ
พอขอแล้ว
พ่อขอบ้าง
น้ำลายไหล
น้ำพ่อน้ำใครน้ำลายไหลพ่อล้วน โอ้ดูลูกๆตามจะได้กินนี่ ลูกๆตามแล้วจะได้กินไหม ลูกๆตามแล้วจะได้กินไหมเนาะ อ่ะออนออนพอแล้ว พ่อจะได้กินไหมนี่ อืมนานนานนาน ถ้าพ่อไม่ได้กินคำให้แม่
ตัวเล็กตามไม่ว่าเลยตัวใหญ่เลย
ให้หน่อย โอ้ไปเลยเด้อ ดูไม่แก้ว ใครมาเสียงไม่แสนรัก พ่อ
พอแล้ว
พอแล้วพ่อว่าพอแล้วเก็บก่อนพ่อเก็บขยะก่อนดูจะทำเก็บอ่ะช่วยเก็บพ่อที่นี่ช่วยเก็บขยะพ่อแล้ว
มาแล้ว
นั่นตามเก็บอ่ะช่วยพ่อเก็บน้องดวง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องดวงช่วยพ่อแล้วน้องดวง เอาน้องดวงตามพ่อละจะได้กินไหมนะคนตามพ่อนี่
ไปไปไป มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ไปไปลูกมันจะฝนแล้ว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 
มาแล้ว
ฝนจะตกแล้วแล้วมืดมาแล้วเร็วเร็ว กลับบ้านเราดีกว่าเร็วเร็ว
ขยะขยะไม่ใช่ ไอติมหมดแล้ว
ไอติมหมดแล้วโอ้ยลมมาแล้วพ่อล้วนมืดมาเลยปะปะไปบ้านเราดีกว่า
ไปไป ไป
เร็วไป ไปพ่อล้วนเร็วรีบเอาไปเร็วเร็วฝนมาแล้วนะ
ไป
ไปเร็วเร็วมืดมาเลยค่ะแม่แม่นู่นนะคะ
ไปเร็ว กลับบ้าน
มืดมาเลยไปเร็วกลับบ้านเราเร็ว น้องรออยู่ที่บ้านนะคะ ไปแล้วลูกดูแม่แก้วแม่แก้วไปไหนนะพ่อล้วนนั่นโอ้ยเนาะ ไปอะไรอะไรตรงนั้นเถอะดอกเนาะ ไปแล้วค่ะแม่แม่โอ้ยฝนมาแล้วเด้อ